ชุมชนที่สี่นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านไปเรียบร้อย ที่เรื่องคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานนครไทยเบิกฟ้าขอฝากสื่อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอที่งานจงโชคดีจงโชคหมาน สามสองหนึ่งไป ไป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  ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอทีมงานแอดเทวดาจงโชคดีจงโชคหมาน สามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวคนสวยผม
ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดปฏิงานทำยุนจงโชคดีจงโชคหมาน สาม สองหนึ่งไป เวลาไม่ผ่าน ออกตัวเร็วนะครับออกตัวเร็วสำหรับครับเรียนออกตัวเร็วนะครับคลอดก่อนกำหนด คลอดก่อนกำหนด ไปที่ท้องเชิญเข้าไปไปที่ท้องเชิญเข้าไป เจ้าเสือหน่อยเตรียมต่อ ให้มาเป็นระดับหนึ่งนะครับ ที่เรื่องคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานค่อนเมืองน้อย ขอฝากสื่อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดไปที่งานนครเมืองน้อยจงโชคดีจงโชคหมาน สามสองหนึ่งไป ไหลบ่ไหลต้องติดตาม แล้วเอนี่ ทำลงมาสุดยอดสุดยอดทำมาเลยบ่ถึงเลย จางหัว ว่า
เสียวน้องเฟย
ครับนี่ครับ ธรณีลูกหลานขอสองสามลูกหลานบ้านเบิกฟ้า ขอปากขอ ปากเสียงไม่สถานแห่งนี้ ขอให้สูงสูงขอให้ลดซาซาพัฒนาได้หลาย ทุกแห่งลบลบเขียวบุกสะบัดปริมาณโชคดีโชคหมาน สามสองหนึ่ง
ไปไป
สี่ร้อยสิบวินาที
นอนของเงินไทยสีทองมือนี้ยอดเยี่ยมมากๆ พี่น้องวางกันผ่าเลยนะครับวางกันผ่าสำหรับเจ้าสัวน้อยนะครับวางกันผ่าเลยนะครับ
เดี๋ยว
ตัวลดระดับลงมาเดี๋ยวจะผ่านบริเวณกลางควันนะครับเบิ่งกันเลขสี่ร้อย
ไทยสีทอง บอกเกินสามนาทีนะครับบอกเกินสามนาทีนักเรียนเข้าแถวได้แล้ว แล้วทำการต่อเลยนะครับ ไฟห้องหลายนะครับก็สามารถพิเศษได้โดนนะครับ
ไปได้เสีย ไปได้เสีย
ไหลหรือไม่ไหลต้องตาม เรียบร้อย
กับผม ถนอมทรัพย์บุญอ่อนนะครับในนาม ตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอป่าติ้วนะครับ ในนาม ชาไทยเป็นต้นเรื่องชาไทยนั่น นะครับยังไม่แจ้งนะครับ หากเป็นไปไปตามคิวนะครับ รับทราบ นครไทยฟ้าเทศบาลป่าติ้วชุมชนที่ห้าในฐาน หนึ่งนะครับนาทีของทีมงาน นครไทยเบิกฟ้า บ้านเหนือนครไทยนะครับในฐานที่หนึ่งนะครับฐานที่สองเป็นหน้าที่ของแอปเทวดานะครับจะทำการจุดบั้งไฟแสนในฐานที่หนึ่งนะครับของทีมงานนครไทยนะครับของพี่น้อง นครไทยเบิกฟ้าขอฝากคือขอฝากเสียงคุณสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ เครื่องแดงลงเครื่องเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน สามสองหนึ่งไป โอ้ กองเชียร์มือสี่ ส่วนของการเดินทางส่วนของการเดินทาง เอาไว้ยังลมนะครับ ใส่หัวไปทางขวาใส่หางมาอยู่ทางซ้าย โบเบาๆหมุนเบาๆ มันละเห็นไง คนเดียวนะครับเวลาในตอนนี้ร้อยห้าสิบพันไป นอนดูดนมตาเหลือแม่แม่ ตามมาเบิ่งกันนะครับตามมาเบิ่งกัน หางบั้งไฟหลายๆหางในระดับที่ต่ำมามือนี้มักจมนะครับอากาศดีมากๆบินสูงได้เปรียบสำหรับมือนี้ กินกันบ่ขาดนะครับบั้งไฟแต่ละบั้งกินกันบ่ขาด ลักษณะที่ต่ำลงมาเป็นจังไดต้องติดตาม พี่น้องแฟนพันไลก็จะเบิ่งดีใจพี่น้องแฟนพันยังจะให้เบิ่งน้ำกันสองร้อยผ่านไป ผ่านมาบริเวณด้านซ้ายของทางขาวครับ ด้านขวาของกลุ่มดำๆครับหางเบียดด้านซ้ายของทางขาวๆกาด กลุ่มควันกลุ่มดำๆที่ลอยไป
เบิ่งกันไปก่อน
ตำมามาจมนะครับตำมามาจมหลายๆหางแล้ว บ่บังเบิ่งกัน วางเรียบร้อยบริเวณกลุ่มดำยังรักษาระดับการลง หวังตัวอยู่หลังเมฆดำ ดำมากๆจะมีดำกลุ่มน้อยๆนะครับหางนี่สิเบียดทางซ้าย จุดหนึ่งครับสามร้อยยี่สิบผ่านไป ลงได้คงเส้นคงว่า ยังคงเบียดดีขวางองศาเริ่มต่ำครับจังหวะสุดท้าย ห้าวินาที สามร้อยสี่สิบห้าวินาที
คนเมืองน้อย นครเมืองน้อย
กันฐานสองเลยนะครับผมออกมากันฐานสองนี่คือทีมงานสถาบันการเกษตรนี่คือแม่เทวดา ที่ยี่สิบสามนะครับ เดิมที่เขียนว่าเทศบาลป่าติ้วชุมชนที่สองนะครับเป็นสถาบันการเกษตรนะครับ มันมีผู้บังคับปล่อยงู เป็นจังสั้นละแอดเอ้ย เล่าหานะครับ เป็นไฟหนวดหัก ยังมีซอไอ้เกียโตสำหรับเทวดา
ครับพี่น้องครับเป็นไงครับรายการบุญบ้านเฮาของเฮานะครับเป็นพี่น้องในเบื้องเดชชมน้ำกันนะครับผ่านทีวีดาวเทียมลำโขงแชนแนลครับทีวีของคนอีสานเราเล่าอีสานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอยู่กับบ่าวบอยเบิร์ดมือเบิร์ดเบนครับนี่คือความมวลซึนครับพี่น้องนะครับซึ่งเฮาก็ได้นำเสนอนะครับเป็นประจำกับรายการบุญบ้านเฮาที่ติดตามชมกันนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทั้งต่างประเทศพี่น้องอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ไสก็ตามแต่นะครับที่เบิ่งรายการชมรายการนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุญบ้านเฮาครับที่ซอยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอีสานนะครับที่ให้อยู่กับลูกกับหลานให้อยู่กับคนรุ่นหลังสืบต่อไปซึ่งมื้อนี้นำเสนอบุญประเพณีบุญบั้งไฟครับของอำเภอป่าติ้วครับจังหวัดยโสธรจัดได้ยิ่งใหญ่มากๆครับขอบคุณพี่น้องครับที่เกียรติที่ตามรับชมรายการนะครับซึ่งมื้อนี้ก็นะครับบั้งไฟยังอีกหลายบั้งครับกับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับเฮาก็สิเอาภาพบรรยากาศมากมายครับที่มาให้พี่น้องในเบิ่งกันอย่างเต็มที่นะครับมีเวลาเบิดแล้วครับบ่าวบอยลาพี่น้องไปสักก่อนครับพอกันใหม่มือหน้าชั่วโมงหน้าละกะนะครับบุญบุญหน้านะครับมื้อนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ